สวัสดีครับคุณครู และนักเรียนทุกคนนะครับ เราพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นครั้งที่ สามนะฮะ ในภาคเรียนที่สอง ซึ่งเราได้เรียนสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระดนตรีนะครับ ส่วนเนื้อหา ของวิชาในวันนี้นะครับจะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ รออีกสักครู่หนึ่ง ครับเรามาทักทายกันด้วยการ ไหว้เหมือนเดิมครับ เชิญนักเรียนทุกคนยืนขึ้นครับเชิญครับ เอาระดับการไหว้ให้ง่ายที่สุดเลยก็คือการ ไหว้ นะทั่วๆไปหรือไหว้ทักทายกัน นะครับกลางหน้าอกครับ นะฮะพร้อมกับก้มศีรษะ นะครับ อาเตรียม ไหว้ทักทายเพื่อนครั้งที่หนึ่งเตรียม ปฏิบัติ ดีมากครับนักเรียน อีกสักครั้งครับ ไหว้ทักทายเพื่อนครั้งที่สองเตรียม ปฏิบัติ ดีมากครับเอานักเรียนหันหน้าไปทางเพื่อนของนักเรียนครับ ทักทายกันด้วยเพลง มารยาทดีเชิญครับ หันหน้าไปทางหันหน้าไปหากันนะครับดีมากครับ นักเรียนร้องแล้วก็ปรบมือตามจังหวะด้วยนะครับครูจะบรรเลงดนตรี นักเรียนก็ร้องแล้วก็ทำ ท่าทางด้วยนะครับ เมื่อเจอกันเราทักกัน สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะ เมื่อจากกันยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะเมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะเมื่อจากกันยกมือไหว้ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะดีมากครับดีมากดีมาก เช้าเช้า นะครับ โดยเฉพาะเมื่อเช้านี้ ครูแอบนะ แอบมองด้วยความชื่นชมนักเรียน ทุกคนที่เข้าแถว นะคุณครูมาสอนเรื่องการไหว้โอ้นักเรียนไหว้ได้สวย นะไหว้ได้สวยและถูกต้องนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อยากให้นักเรียนทำ ทำให้ถูกต้องและสวยงามดูดี นะเห็นแล้วก็น่าศรัทธา นะฮะ เพลงที่เราร้องก็ประกอบกันเพื่อจะให้นักเรียนได้รู้จักการไหว้นะเมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีและสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะ เมื่อจากการยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณ อันนี้ก็เนื้อเพลงมารยาทดีที่คุณครูให้นักเรียนร้องแล้วก็นักเรียนร้องแล้วก็ทำท่าทางประกอบ ก็มีหลายโรงเรียน นะครับ ฝากบอกมาบ้าง โทรศัพท์มาบ้างบอกว่าอยากได้ ซีดีเพลงนี้ <laughs> ไม่มีซีดีมีแต่สดๆอย่างนี้แหละนะ เพราะฉะนั้นก็เราจะร้องกันทุกๆครั้งที่เราเจอกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีซีดีแล้วครับเดี๋ยวนักเรียนร้องได้ทุกคนเลยคุณครูก็ร้องได้ด้วย นะครับ เพราะถ้าเป็นซีดีก็คงจะต้อง ต้องไปทำแล้วเราแจกกันทั่วประเทศเลยเพราะนี้ร้องไปเดี๋ยวจำได้ นะครับเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการว่าที่ถูกต้อง นะครับ ตอนนี้ภาวะ อุทกภัยหรือน้ำท่วมก็เริ่ม มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะฮะแต่มีบางพื้นที่ก็ยังท่วมอยู่ นะฮะเมื่อเช้านี้มีคุณครูจากจังหวัดปทุมธานี แต่ว่าเป็นเขตของกทมก็มาเยี่ยมเยือนนะครับแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้เปิดโรงเรียนเลยตอนนี้น้ำยังท่วมอยู่ นะฮะคุณครูก็เลยถือโอกาสมามาเยี่ยมเราถึงสถานีก็ฝากความระลึกนึกถึงไปยัง คุณครูนักเรียนทุกๆคนนะครับ ทั้งที่เปิดภาคเรียนแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เปิดภาคกันเลยเพราะว่า ติดเรื่อง น้ำท่วม แต่ที่แน่ๆนะจังหวัดชลบุรีน้ำไม่ท่วม ผิดคาดเลยชื่อจังหวัดชนนะ ชน ชนเนี่ยแปลว่าน้ำชอช้างลอลิงชนเนี่ยแปลว่าน้ำแต่น้ำไม่ท่วมครับ นะตอนนี้โรงเรียน บ้าน เขาแลดโอ้คงจะเรียนยังมีความสุขเลยเพราะว่าเจอคุณครูประถมปีที่สี่โรงเรียนบ้านเขาแลดบอกสบายมากน้ำไม่ท่วมเลยนอกจากอยู่เป็นโรงเรียนบ้านแล้วยังบ้านเขาอีกยังอยู่บนเขาอีกนะอยู่บนเนินเขา บรรยากาศดี บอกว่าน้ำไม่ท่วมเลย นะครับก็ขอให้เรียนอย่างมีความสุขนะครับไม่ทราบว่าวันนี้ โรงเรียนบ้านเขาแรดเรียนอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเคยไปเยี่ยมเยือนกันนะครับฝากความคิดถึงไปถึงคุณครูอาจารย์ทุกท่านด้วยแล้วก็โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ เอาแหละได้ทักทายกันพอสมควรมีงานมาส่งนะฮะขอดูนั้นนิดนึง มีมีงานมาส่งนะฮะให้นักเรียน ครูเพียงแต่พูดพูดนะพูดไปมีคนสนใจทำงานส่งเยอะเลยเดี๋ยวดูโอ้นี่มีภาพเนี่ย แหมติดหน้าปกด้วยนะนะกูว่าไม่ผิดตัวเลยว่าคนทำคนนี้แน่นอนเลยติดภาพมาด้วยนะเด็กหญิงกันสุดา ทันสมัยอยู่แถวทอยทันสมัยแล้วหมายไม่ทำอย่างนี้เลยแสดงว่าของตัวเองเลยนะไม่ไม่คนอื่นเลยนะ โอ้อันนี้ก็เป็นภาพต่างๆที่ติดมาสวยงามเลยครับ นะฮะดีมาก คงจะไปซื้อภาพมาติดนะโอ้สวยงามและมีคำอธิบายด้วย จะมากจะน้อยก็ขอให้ตั้งใจทำนะครับเริ่มดีกว่าไม่ได้เริ่มเลยทำดีกว่าไม่ได้ทำเลย นะ ดีครับมีภาพสวยๆเอามาติดและคำอธิบายด้วย ทำดีกว่าไม่ทำ นะ เริ่มดีกว่าไม่ได้เริ่ม เริ่มวันนี้ก็ไม่สายเกินไป นะ <laughs> ทำมาเยอะเอาเอา ดีมากครับนักเรียนครับ ก็ส่งทยอยทยอยกันมาถ้าใครจะทำนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วก็ทางโรงเรียนปลายทางถ้าทำแล้วได้รูปเล่นที่สวยงามภาพสวยคำอธิบายดีก็ส่งมาให้เพื่อนๆดูกันบ้าง พอส่งมาครูก็จะมี ของรางวัลส่งไปให้นะ อ่าเป็นการ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เอาเรามาทบทวนกันนิดหนึ่ง ลักษณะ เครื่องดนตรีไทย เรียนไปแล้วนะ สองชั่วโมงจบเลย ตอนนี้เป็นการทดสอบ